คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคเพื่อไทยกลัวทักษิณถูกลากไส้ การยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล โดยพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มีพรรคประชาชนเป็นแกนนำ ล็อกเป้าเฉพาะมาดามแพทองโพยเพียงคนเดียวเท่านั้น หากจะเล่นกันแบบแฟร์เพลย์ พรรคเพื่อไทยก็ควรต้องยอมให้สสในซีกฝ่ายค้านกล่าวพาดพิงถึงอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ เพราะการที่จะอ้างว่าทักษิณชินวัตรเจ้าของคอกเพื่อไทยเป็นคนนอก ก็เนื่องจากไม่ต้องการให้ฝ่ายค้านไปแตะนายใหญ่ที่มีแผลเวอะหวะเต็มตัว แต่โดยข้อเท็จจริงนั้น อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรผู้นี้ คือนายกรัฐมนตรีตัวจริงของพรรคเพื่อไทย ที่เป็นผู้ชักใยมาดามแพทองโพยบุตรสาว และเป็นผู้กำหนดทิศทางนโยบายของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ จะเห็นได้ว่าญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปลายเดือนที่แล้วนั้น จาก หก ประเด็นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านสรุปว่าไม่อาจไว้วางใจให้มาดามแพทองโพยบริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปนั้น มีถึงสองประเด็นที่พาดพิงถึงอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นสารตั้งต้นอันทำให้มาดามแพทองโพยนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดที่เป็นร่างทรงของบิดาไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ ประเด็นแรกที่เกี่ยวพันกับอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็คือมาดามแพทองโพยในฐานะนายกรัฐมนตรีเห็นแก่ประโยชน์ของบิดาครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้งอยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวม ในประเด็นนี้ถ้าหากพรรคเพื่อไทยมีจิตสำนึกของความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่คำลวงโลกที่มักจะอ้างว่าเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยและสาดโคลนป้ายสีฝ่ายตรงข้ามในสมัยเป็นฝ่ายค้านว่าเป็นเผด็จการและอนุรักษ์นิยมก็ต้องเปิดโอกาสให้สสฝ่ายค้านได้อภิปรายอย่างถึงที่สุดเพราะอย่างน้อยถ้าเป็นเรื่องไม่จริงตัวนายกรัฐมนตรีก็ยังได้มีโอกาสชี้แจงให้ประชาชนคนไทยทั่วไปได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องอีกทั้งยังเป็นหลักการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเกี่ยวกับการตรวจสอบและถ่วงดุลระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร พรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายรัฐบาลไม่ควรใช้วิชามารด้วยการลุกขึ้นประท้วงเพื่อปิดปากไม่ให้ฝ่ายค้านพูดถ้าหากสสฝ่ายค้านจำเป็นต้องกล่าวถึงทักษิณชินวัตร และหากทำเช่นนั้นการประชุมก็คงจะสะดุดและวุ่นวายโกลาหลไม่จบสิ้น นึกภาพแล้วก็ไม่ต่างจากฝูงสุนัขกัดกันตามสามแยกบนท้องถนนไม่ใช่การประชุมของสสผู้ทรงเกียรติในสัปปายะสภาสถานอันหมายถึงสภาที่มีแต่ความสงบร่มเย็นสบาย ประเด็นถัดมา มาดามแพทองโพย ปล่อยให้อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดา ชี้นำ ชักใย ให้กระทำการ หรืองดเว้นกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ที่ไม่ต้องรับผิดชอบกับการใช้อำนาจ ประเด็นนี้ประชาชนคนไทยทั่วไปก็มองเห็น และเข้าใจตรงกันกับญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งถ้าเปิดโอกาสให้สสฝ่ายค้านได้อภิปราย ตัวนายกรัฐมนตรีก็จะมีโอกาสได้ชี้แจงข้อเท็จจริง ให้ประชาชนคนไทยเกิดความกระจ่างได้อีกเช่นกัน ขณะเดียวกันจากการประชุมพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ตามคำแถลงภายหลังการประชุมของนายไพบูลย์นิติตะวัน เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เกี่ยวกับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจมาดามแพทองโพยในครั้งนี้ โดยเปิดเผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีดำริจะเป็นผู้ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นที่เป็นภาพรวมด้วย ส่วนประเด็นที่สสพรรคพลังประชารัฐจะอภิปรายเป็นการเจาะลึกนั้น เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่ามีไม่น้อยกว่า สี่ ประเด็น อาทิ กรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ บ่อนกาสิโน และคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ รวมทั้งยังมีเรื่องอื่นๆด้วย ซึ่งนายไพบูลย์นิติตะวันกล่าวว่า มั่นใจว่าจะทำให้มาดามแพทองโพยหวั่นไหวแน่นอน เฉพาะประเด็นที่พรรคพลังประชารัฐจะหยิบยกขึ้นมาอภิปราย ตามที่นายไพบูลย์นิติตะวันเปิดเผยนั้น เกี่ยวพันถึงอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรถึง สาม เรื่อง คือกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องแรก กรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์เกี่ยวพันและเกี่ยวเนื่องกับมาดามแพทองโพย และทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชัดเจน ดังนั้นเมื่อสสฝ่ายค้านหยิบยกขึ้นมาอภิปราย ก็จะต้องกล่าวถึงบุคคลทั้งสอง เพราะที่ดินธรณีสงฆ์เนื้อที่กว่า เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ผืนนี้ ตกมาอยู่ในมือตระกูลชินวัตร ตั้งแต่ยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี และมาดามแพทองโพย มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และร่วมเป็นกรรมการบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ บนที่ดินผืนนี้ในเวลาต่อมา ก่อนจะโอนหุ้นไปให้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นมารดาถือครอง หลังจากเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อันเนื่องมาจากเส้นเขตแดนทะเลบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด ที่กัมพูชาประกาศในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงทำให้เกิดปัญหาเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ในหลายทวีปทับซ้อน ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เช่นกัน ซึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะไม่กล่าวถึงทักษิณชินวัตร เพราะการเกิดขึ้นและมีอยู่ของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ ได้มีการลงนามในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ อันเท่ากับเป็นการยอมรับไปโดยปริยายว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนนี้มีปัญหาอยู่จริงและจะต้องมีการเจรจาตกลงกัน สำคัญที่สุดก็คือทักษิณชินวัตรเป็นผู้เปิดประเด็นจากการแสดงวิสัยทัศน์ในงาน Nation ที วี Dinner Talk เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่รัฐบาลมาดามแพรจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และได้ขานรับเพื่อดำเนินการเปิดเจรจากับฝ่ายกัมพูชาในการนำเอาทรัพยากรปิโตรเลียมมูลค่ากว่า สอง ล้านล้านบาทที่มีอยู่ใต้ทะเลขึ้นมาใช้ โดยแบ่งปันผลประโยชน์กันคนละครึ่ง ห้าสิบต่อห้าสิบ ระหว่างไทยกับกัมพูชา สำหรับคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ คงไม่ต้องสาธยายรายละเอียดมากนัก เพราะแม้ว่าทักษิณชินวัตรจะเป็นคนนอกสภา แต่ก็เกี่ยวโยงเต็มๆ ทั้งในเรื่องระบบนิติรัฐและหลักยุติธรรม ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมิอาจปฏิเสธได้ โดยเฉพาะตามมาตรา ห้าสิบสาม ในหมวด ห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ใช้ในปัจจุบัน บัญญัติไว้ว่า รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตาม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด คดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ นี้เกี่ยวโยงมาดามแพทองโพย ในประเด็นที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ เพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเอง บิดาและครอบครัว และเกี่ยวพันโดยตรงกับทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดา ที่เข้าข่ายชี้นำชักใย ให้บุตรสาวกระทำการหรืองดเว้นกระทำการ อันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง อย่างน้อยประการหนึ่งก็เรื่องเวชระเบียน และยังส่งผลให้บุตรสาวประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจ ฉะนั้นหากจะเล่นกันแบบแฟร์เพลย์ พรรคเพื่อไทยก็ควรต้องยอมเปิดโอกาสให้สสในซีกฝ่ายค้านอภิปรายได้เต็มที่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง และที่สุดแล้วก็จะเป็นผลดีต่อมาดามแพทองโพยที่ได้รับการฟอกขาวให้สุขสกาวแวววาวสมนามว่าแพทองธาร รุ่งเรืองปรีชากุล